สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ ผมเอา ไอ้นี่มาให้รีวิวครับ มันคือ ไฟเพดาน แอล อี ดี ที่ใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ ถ่าน สาม เอ ก็คือแบบนี้ ถ่านก้อนเล็กครับ มันจะมีรีโมทมาด้วย ชุดนี้ ได้ไฟสามดวง ที่ผมใช้ แบบใช้ถ่าน สาม เอ เนี่ย ก็เพราะว่าขี้เกียจเดินสายไฟครับ นี่ครับ มันก็จะมีประมาณเนี้ย ติดพวก เพดานพวกชั้นลอยครับ เนี่ย ใต้ชั้นลอยแบบเนี้ย ถ้าซื้อแบบที่ต้องเสียบปลั๊ก มันก็ต้องเดินสายไฟ ซึ่งพูดง่ายๆคือขี้เกียจเดินสายไฟ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดบ่อยอยู่แล้ว เปิดแค่ ช่วงที่จะหาของแค่นั้นเอง ก็เลยเอาแบบนี้มา อันนี้ร้อยกว่าบาทนะครับ สามชุดร้อยกว่าบาทมีรีโมท สั่งมาจากใน shopee ครับ เดี๋ยวจะให้ดู ไม่รู้ว่ามันจะทนหรือเปล่านะ น่าจะตามราคา แต่ไม่ค่อยได้เปิดมันคงจะไม่เสียง่ายๆหรอกมั้งครับ <laughs> อ่า นี่ อันนี้ ร้อยสี่สิบสามบาท รวมส่ง ยังไม่ได้ให้คะแนนเลย มาครับ มาดูดีกว่า ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ดูจากคร่าวๆแล้วเนี่ย มันจะ เร่งไฟกะหรี่ไฟได้ เร่งกะหรี่ไฟ แล้วก็เปิด ใช้ สามสิบ นาที แล้วมันก็จะดับ แบบตั้งเวลา แล้วก็มีเปิดปิดเฉยๆธรรมดา อันนี้ผมฉีกออกมา เทสของก่อนแล้วนะครับ นี่ครับช่องใส่ถ่านเป็นแบบนี้ ใส่เสร็จก็บิดล็อก นี่ล็อกแล้ว มันไม่ค่อยแน่นนะครับ แต่ถ้ามันอยู่เฉยๆก็ไม่หลุดหรอก กาวนี่ไม่รู้จะแน่นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู นี่อันนี้ใส่ถ่านไว้แล้ว อันนี้ก็ใส่ถ่านไว้แล้ว เดี๋ยวลองให้ดูครับ ตุ่มลบเนี่ยจะเป็นตุ่มปิด อันนี้จะเป็นเปิด อันนี้ผมเลือกไฟสี นวลนวลสีออก สีแบบไฟถนนน่ะ ออกเหลืองๆส้มๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหรี่ไฟ มันจะหรี่ลง กดอีกทีนึง แจ้ง กดทิ้งหรี่ นี่ครับ ไฟมันหรี่ นี่เร่ง นี่หรี่ แล้วอันนี้ กดทีนึง น่าจะเป็นการตั้งเวลา สามสิบ นาทีครับ แต่มันนาน ขี้เกียจรอก็ปิดเลย เท่านี้ครับ ใช้งานง่าย ไม่ใช้รีโมทก็ได้ กดที่นี่ ติดเลย ไม่รู้มันหรี่ที่นี่ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อน หรี่ไม่ได้ เปิดได้อย่างเดียว ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว ผมไปลองติดที่ชั้นลอยให้ดูดีกว่า ไอตัวนี้เนี่ย ที่ใส่ถ่านแล้ว สองตัวนี้ ยังไม่ติดครับ เดี๋ยวรอก่อน ว่าจะทำชั้นลอยเพิ่ม ไป ไปดูกันดีกว่า ตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้วครับ อ่าครับ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มา กดเปิด แหมสุดยอดเลยครับ ในกล้องมันดูเหมือนไฟไม่หรี่นะ แต่ในภาพจริงเนี่ยไฟมันหรี่ เนี่ยครับ กดปุ่มเนี้ยมันจะหรี่ลง กดอีกทีนึงมันก็จะแจ้ง ในกล้องมันดู ไม่ค่อยหรี่เท่าไหร่ แต่มันก็พอมองเห็นอยู่ ถ้ากลัวเปลืองถ่านนะครับ แนะนำหาถ่าน สาม เอ แบบเป็นถ่านชาร์จอะเอามาใช้ พอไฟเริ่มหรี่ ถ่านเริ่มหมดก็ไปชาร์จ แล้วก็มาใช้ได้ต่อ ถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าใช้งานบ่อยๆ เปลี่ยนถ่านตายเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปเลยครับ